คุณผู้ชมครับหลายปัญหายังมีเรื่องให้ต้องแก้ไขนะครับแต่ช่วงปลายปีแบบนี้เชื่อว่าหลายคนนะครับที่อยากจะพักผ่อนแล้วก็พอจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอาจจะเริ่มวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัดนะครับรัฐบาลเองตอนนี้ก็มีการเตรียมออกมาตรการลดหย่อนภาษีเที่ยวเมืองหลักเมืองรองนะครับแล้วก็เชื่อว่าภูเก็ตนะครับน่าจะเป็นอีกเมืองท่องเที่ยวที่เป็นจุดหมายของทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติด้วยนะครับแต่พอเป็นเมืองท่องเที่ยวครับแน่นอนว่าก็มีหลากหลายปัญหาตามมาด้วยเหมือนกันหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุทางถนนนะครับโดยเฉพาะจังหวัดภูเก็ตคุณอนุสาพรมออสนะครับเดินทางไปที่นั่นเนี่ยอัตราการเสียชีวิตหรือว่าการเกิดอุบัติเหตุที่ภูเก็ตนี่เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะคุณรุ่งโรจน์คะอย่างจังหวัดภูเก็ตเนาะอย่างเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยติดอันดับโลกเลยก็คือว่าจากอุบัติเหตุเสียชีวิตในท้องถนนนะคะก็พบว่า 5 ปีย้อนหลังที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้เสียชีวิตนะคะมากถึง 143 คนต่อปีเลยค่ะหรือว่าถ้าหากคิดเป็นรายเดือนนะคะก็ตกเฉลี่ยเดือนละ 12 รายเลยค่ะนั่นก็เลยทำให้จังหวัดภูเก็ตนะคะเขาเริ่มจัดทำแผนปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดในปี 68 นี้เองค่ะ ซึ่งการจัดตั้งนี้นะคะก็เกิดขึ้นภายใต้แผนแม่บทค่ะของความปลอดภัยทางถนนตั้งแต่ปี 2565 ถึง 2567 ค่ะรวมไปถึงการดำเนินการภายใต้กรอบการดำเนินการด้านความปลอดภัยทางถนนอีกด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะชวนทุกคนค่ะมาดูค่ะอย่างที่บอกไปค่ะว่าเป็นจังหวัดที่มีชื่อเสียงเรื่องการท่องเที่ยวนะคะจะเห็นว่าในแต่ละปีเนี่ยค่ะจังหวัดภูเก็ตนะคะมีชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศเนี่ยมาเที่ยวเนี่ยตกเฉลี่ยวันละ 40,000 คนต่อวันเลยขณะที่ประชากรแฝงที่ อยู่ในอาศัยอยู่ในภูเก็ตนะคะก็มีมากถึง1ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ค่ะต่อมานะคะก็จะเห็นว่าการเสียชีวิตเนี่ยในช่วง 5 ปีย้อนหลังก็คือตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2567 ค่ะก็พบว่ามีอัตราการเสียชีวิต 143 คนเลยซึ่งตกเฉลี่ยเดือนละ 12 คนค่ะหรือถ้าหากเราไปเทียบต่อแสนประชากรนะคะก็จะพบว่ามีอัตราเสียชีวิตเนี่ย 5 ปี 33 คนต่อแสนประชากรเลยค่ะก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่น้อยเลยนะคะ และเมื่อมาดูค่ะอุบัติเหตุปีล่าสุดปีที่ผ่านมานี้เองก็พบว่าเกิดอุบัติเหตุรุนแรงค่ะจนถึงขั้นที่มีผู้เสียชีวิตเนี่ยถึง
ครับ
178 ครั้งค่ะซึ่งในอุบัติเหตุเหล่านี้เนี่ยก็พบผู้เสียชีวิต 184 คนค่ะหรือว่าคิดเป็น 43.80 คนต่อแสนประชากรค่ะขณะเดียวกันค่ะก็จะมีตัวเลขของผู้บาดเจ็บนะคะถึง 25,964 คนค่ะ ค่ะกราฟิกต่อไปนะคะเราก็จะชวนมาดูด้วยค่ะว่า ในพื้นที่นะคะจังหวัดภูเก็ตเนี่ยมีอำเภอไหนบ้างที่มีผู้เสียชีวิตก็พบว่าอำเภอที่สูงที่สุดค่ะก็คืออำเภอเมืองภูเก็ตค่ะ 93 คนอำเภอถลาง
ครับ
55 คนแล้วก็อำเภอกระทู้36 คนค่ะแต่เมื่อมาดูตัวเลขว่ากลุ่มไหนบ้างที่เสียชีวิตนะคะคุณรุ่งโรจน์ก็จะเห็นว่า ในจำนวนนี้นะคะก็เป็น คนไทยค่ะถึง172 คนค่ะ ตรงตัวเลขนี้นะคะคุณลุงโรจน์จะเห็นว่าเป็นคนไทยเนี่ยถึง172 คนและเมื่อมาดูค่ะเป็นนักท่องเที่ยวแรงงานต่างชาติแล้วก็อื่นๆเนี่ย40 คนค่ะแล้วก็มีเป็นชาวเมียนมานะคะ17 คนค่ะซึ่งสาเหตุนะคะก็มาจากการไม่เคารพกฎจราจรค่ะขับรถเร็วดื่มแล้วขับแล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัยนั่นเองค่ะ
ครับในลักษณะแบบนี้เนี่ยดูแล้วการเตือนแบบหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจเข้าไปเตือนมีสัญญาณต่างๆเข้าไปเนี่ยน่าจะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาไหมฮะที่ภูเก็ตเองตอนนี้เขามีความพยายามทำอะไรเพิ่มเติมเรื่องของการเตือนป้องกันอุบัติเหตุทางถนนไหมครับ
ค่ะอย่างที่บอกว่าจังหวัดภูเก็ตเนาะพยายามหาแนวทางในการแก้ไขซึ่งปัจจุบันนะคะก็จะเห็นสถิติที่สูงๆแบบนี้เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าปีนี้ค่ะตัวเลขเขาลดลงนะคะ
อืม
ทีนี้ค่ะดิฉันอยากจะชวนคุณรุ่งโรจน์แล้วก็คุณผู้ชมนะคะไปดูพื้นที่จริงว่าจากอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะในแต่ละปีที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในปีนี้ที่ทำให้จำนวนผู้เสียชีวิตลดลงค่ะอย่างตัวอย่างของที่เกิดขึ้นจริงเลยตอนนี้ก็คือว่าที่จังหวัดภูเก็ตนะคะเขามีการใช้ เครื่องมือที่เรียกว่าข้อมูลเมืองค่ะมาใช้ในการจัดการวิเคราะห์นำมาสู่แนวทางแก้ปัญหาอย่างตัวอย่างที่ถนนสาย 402 นะคะที่ดิฉันไปลงพื้นที่มาเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าเขามีการปรับจุดเสี่ยงในแต่ละจุดซึ่งจุดนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะซึ่งวิธีการของเขาก็คือว่ามีการปิดจุดกลับรถแล้วก็ขออภัยค่ะเป็นการปิดจุดแยกค่ะแยกไม่ให้
อืม
ทางรถตัดกันในทางครอสกันแบบนี้
ครับ
ค่ะแล้วก็แบบเหมือนทำเป็นจุดกลับรถที่ปลอดภัยแทนค่ะจะเป็นยังไงนะคะไปติดตามจากรายงานดูได้ค่ะ
เคนะคะ ก็รู้สึกว่ารถมันจะคล่องตัวขึ้น
มันก็สะดวกขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีมันก็แบบประมาณว่าฝั่งนี้จะมาฝั่งนี้จะไปมันมั่วดีอะครับ
เคยเห็นอุบัติเหตุไหมแถวนี้
เคยเจอเองอะครับ
ที่ทำยูเทิร์นแบบ barrier อะไรอย่างเงี้ยก็คือโอเคโอเคโอเคขึ้นค่ะ
เสียงจากผู้ใช้รถใช้ถนนบนถนนทางหลวงหมายเลข 402 หรือถนนเทพกระษัตรี เส้นทางหลักจังหวัดภูเก็ต สะท้อนความเห็นจากการใช้งานถนนหลังการปิดสี่แยกปรับจุดยูเทิร์นตั้งแต่แยกสนามบินภูเก็ตถึงตัวเมืองเป็นระยะทาง 15.6 กิโลเมตรเพื่อแก้ปัญหาจราจรและลดอุบัติเหตุ เมืองท่องเที่ยวอย่างจังหวัดภูเก็ตมีปริมาณรถทั้งจากประชาชนและนักท่องเที่ยวผ่านเส้นทางนี้เฉลี่ยถึง 60,000 คันต่อวัน และจากการวิเคราะห์ข้อมูลยังพบอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจำนวนมากบนถนนเส้นนี้ ส่วนหนึ่งมาจากโครงสร้างของถนนที่ยังไม่ปลอดภัย การจราจรติดขัด และการไม่เคารพกฎจราจร นำมาสู่การปิดแยกในบางช่วงเวลาตามความหนาแน่นของจราจรและทำจุดกลับรถที่ปลอดภัยให้ โดยไม่เสี่ยงที่จะเฉี่ยวชนกับรถทางตรง โดยอาศัยการควบคุมโดยเจ้าหน้าที่จราจรและเทคโนโลยี
ก็ช่วงนี้นะครับขาเข้าจะเยอะเราอยู่จากกล้องเราก็ต้องเร่งขาเข้าสักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ ท้ายไม่ยาวมาก พอไม่ยาวมากก็อาจจะปรับเปิดด้านหน้าเพื่อรถที่จะไปกับรถที่จะกับรถใช้วัสดุคือสถานการณ์ไม่ได้ flexible ว่าต้องปิดเปิดเป็นเวลามันไม่สามารถทำได้ต้องดูตามสถานการณ์หน้างานเป็นหลัก
พอคือทางสพถลางก็มีกล้องดูอยู่ อย่างที่บอกว่าถ้ามีโครงการภูเก็ตอายเนี่ยจะมีคนมอนิเตอร์ทุกแยกในแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาสามารถบริหารข้อมูลโดยส่งข้อมูลไปยังคนที่อยู่
ค่ะ
อนุสาวรีย์ว่า ตอนนี้เนี่ยขาเข้าท้ายแถวถึงไหนขาออกท้ายแถวถึงไหนก็บริหารข้อมูลโดยได้เห็นภาพจริงด้วย
หลังวิเคราะห์ข้อมูลและนำมาใช้เพื่อจัดการจราจร ทำให้ตั้งแต่มกราคมถึงเดือนตุลาคม ไม่มีอุบัติเหตุรุนแรงจนทำให้มีผู้เสียชีวิต จราจรคล่องตัว สามารถลดระยะเวลาในการเดินทาง จากตัวเมืองไปสนามบินจาก 2 ชั่วโมง เหลือ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมง เป็นการทำให้เกิดความสะดวกที่มาพร้อมกับความปลอดภัย
เป็นองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งเราต้องมาวิเคราะห์ว่า
แขวงทางหลวงจังหวัดภูเก็ต
สาเหตุหลัก
หนึ่งในหน่วยงานภาคีสะท้อนว่า
อะไรเช่น สาเหตุหลักตรงนี้เกิดจากอะไรเช่นเรามาดูเรื่อง
สิ่งสำคัญในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
การเกิดอุบัติเหตุ
คือการบูรณาการข้อมูล
คน
ซึ่งจะได้เห็นทั้งสาเหตุ พฤติกรรมและความถี่ของการเกิดอุบัติเหตุรุนแรง จนนำมาสู่การแก้ปัญหาและการสนับสนุนเรื่องงบประมาณ ซึ่งจะรอเพียงงบประมาณรัฐเพื่อแก้ไขอาจไม่ทันการ
ซึ่งมันเห็นว่าผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงว่าการร่วมมือกัน การช่วยเหลือร่วมกัน ระดมความคิดเห็นร่วมกันเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ ถามว่าเป็นหน้าที่ของใครโดยตรงไหมผมมองว่าเมืองขนาดใหญ่อย่างนี้ ทุกคนต้องมาร่วมมือกันช่วยกันแก้ปัญหา อย่างเช่นเราบอกว่าเรื่องเราขาดแคลนเรื่องงบประมาณทางภาคีเครือข่ายก็นำสามารถหาอุปกรณ์มาช่วยเสริมให้เราได้ บางครั้งไม่เรียกว่าการดำเนินการดูแลรักษาของแขวงทางหลวงเองบางทีก็มีภารกิจมากมายการรักษาซ่อมแซมถนนที่เสียหายก็มีการเพิ่มอุปกรณ์ความปลอดภัยก็มีบางครั้งมันอาจจะไม่ทันกับการเจริญเติบโตของเมืองนะครับงบประมาณหรือไม่ทันกับในสิ่งอาจจะด้วยปริมาณเจ้าหน้าที่และหลายอย่าง การเกิดเหตุการณ์เหล่านี้อุบัติเหตุมันเกิดโดยที่เราไม่สามารถคิดได้ล่วงหน้า
และนี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าการบูรณาการและใช้ข้อมูลอย่างเป็นระบบทำให้ทุกภาคส่วนเห็นปัญหาตรงกันและสามารถลดการสูญเสียบนท้องถนนได้จริงออนอุสาพรหมออส ThaiPBS รายงาน
ค่ะคุณรุ่งโรจน์คะอย่างที่เห็นตัวอย่างไปเมื่อสักครู่เนี่ยจริงๆแล้วกว่าจะได้มาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเขาก็ผ่านการนำข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์เชิงลึกแล้วแล้วก็นำมาสู่การสร้างเครื่องมืออีกหลากหลายเลยค่ะเพื่อส่งเสริมการลดอุบัติเหตุให้เกิดขึ้นจริงอย่างมีประสิทธิภาพในพื้นที่ค่ะ
ครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะในการปิดจุดแยกปรับจุดกลับรถแบบนี้นะฮะก็น่าจะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างที่เมื่อสักครู่ในรายงานได้ระบุไปรวมถึง Data ข้อมูลที่ค่อนข้างมีเยอะมากมายเนี่ยน่าจะต้องมีหลายหน่วยงานที่เข้ามาบูรณาการจนเกิดเป็นแนวทางแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือเขาทำเป็นงานวิจัยเลยนะคะค่ะอย่างสถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะก็ได้ดำเนินโครงการศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลอุบัติเหตุเชิงลึกค่ะเพื่อยกระดับความปลอดภัยทางถนนในจังหวัดภูเก็ตค่ะโดยมีการรวบรวมข้อมูลแล้วก็บูรณาการข้อมูลที่เกี่ยวข้องค่ะกับอุบัติเหตุทางท้องถนนจากหลายแหล่งด้วยกันค่ะ คุณกฤษดาพงษ์ตันทองอธิบายว่าในการทำระบบฐานข้อมูลกลางของเมืองค่ะก็พยายามจะทำให้มีลักษณะเป็น Data Sharing ที่ทุกฝ่ายนะคะสามารถแบ่งปันข้อมูลแล้วก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันค่ะเช่นมีการรวบรวมข้อมูลจุดเกิดอุบัติเหตุของตำรวจข้อมูลการทำผิดกฎจราจรข้อมูลการบาดเจ็บเสียชีวิตจากโรงพยาบาลข้อมูลจากบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถข้อมูลจากการใช้เส้นทางแล้วก็นำมาวิเคราะห์แปลผลเพื่อให้แต่ละหน่วยงานนำไปใช้งานต่อได้ค่ะไปฟังเสียงคุณกฤษดาพงศ์ค่ะ
ข้อมูลจะไปตอบ 4 อย่างนะครับ 1 ข้อมูลเรามีอะไรอ่ะ 2 ทำไมเป็นแบบนั้นอ่ะ 3 แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ 4 แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยแล้วจะแก้อย่างไร ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยคือ 4 ประสิทธิผลของ Data Level ตรงเนี้ยเรากำลังเอาข้อมูลเหล่านั้นมาตอบโจทย์เรา ถ้าสังเกตว่าเราวัดผลได้จากอะไร การตายลดลง จากถนนเทพสตรีเนี่ยเราทำย้อนหลังข้อมูลเนี่ย ตายไม่รู้เท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆทาง พี่ๆทั้งสี่ท่านจะเอา barrier ไปวางนะฮะ เราเอาข้อมูลตรงนั้นมาวางไว้ก่อนแล้วด้วยซ้ำว่าจุดนี้ตายกี่คนอุบัติเหตุเท่าไหร่จุดนี้ตายกี่คนอุบัติเหตุเท่าไหร่ แล้วพี่หมอวิวัฒน์เอาข้อมูลเหล่านี้ที่เราส่งไป แล้วเอาข้อมูลเหล่านี้มาคิดก่อน จุดนี้เราไม่เอา จุดนี้เราเอา จุดนี้ทำไมต้องเอา แล้วมาตอบว่ามีอะไร แล้วทำไมเป็นแบบนั้น แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ แล้วจะแก้ไขยังไง สุดท้ายเลยเกิด barrier
และจากการบูรณาการข้อมูลนะคะยังทำให้เห็นว่าอุบัติเหตุภูเก็ตมีส่วนหนึ่งมาจากระบบขนส่งสาธารณะที่ไม่พร้อมค่ะนักท่องเที่ยวจึงเลือกเช่ารถจักรยานยนต์ค่ะและความไม่ชำนาญก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุค่ะและเมื่อมีการฝ่าฝืนก็ไม่สามารถเอาผิดได้จึงนำมาสู่การพัฒนาระบบ Safety App นะคะซึ่งเชื่อมข้อมูลระหว่างผู้ประกอบการรถเช่าลงทะเบียนรถเพื่อสามารถส่งข้อมูลการฝ่าฝืนไปยังผู้ประกอบการแล้วก็ขนส่งจังหวัดได้ให้สามารถเอาผิดกับผู้เช่ารถ ซึ่งทำจากในปีที่ผ่านมานะคะที่ดำเนินการไปก็ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเสียชีวิตลดลงจากเดิมที่ 30 กว่าคนต่อปีเหลือ 10 คนในปีนี้ค่ะส่วนตำรวจเองก็ใช้ Safety App ในการพิจารณาตั้งจุดตรวจเพื่อลดอุบัติเหตุค่ะหรืออย่างบริเวณเส้นทางป่าตองนะคะที่มีความลาดชันเนี่ยก็มักเกิดอุบัติเหตุกับรถขนาดใหญ่ชนกับรถเล็กค่ะข้อมูลอุบัติเหตุเหล่านี้ก็นำมาสู่การออกมาตรการบังคับรถขนาดใหญ่ห้ามใช้เส้นทางป่าตองในช่วงเวลาเร่งด่วนซึ่งก็พบว่าการเสียชีวิตลดลงเช่นกันค่ะ นายแพทย์วิวัฒน์นะคะผู้จัดการแผนยุทธศาสตร์ความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทยกับองค์การอนามัยโลกด้านความปลอดภัยก็ชี้ว่ามาตรการที่ทำจากการอาศัยข้อมูลนั้นถือว่าครอบคลุมทั้งคนรถถนนแต่มองว่ายังเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะเพราะหัวใจสำคัญนั้นคือภูเก็ตเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นภูเก็ตมหานครที่เมืองขยายเติบโตเร็วมากยังต้องการข้อมูลจำนวนมากค่ะที่ใช้ในการออกแบบและวางแผนเมืองที่จะขยายออกไปในอนาคตเพื่อให้แต่ละฝ่ายนั้นได้เห็นข้อมูลร่วมกันค่ะและนำมาสู่การร่วมกันคิดนะคะว่าอะไรคือทางเลือกที่จะให้ทำให้เกิดความยั่งยืนในเรื่องความปลอดภัยค่ะเช่นขยายบริการรถสาธารณะเพิ่มขึ้นไหมหรือในช่วงเวลากลางคืนจะมีการขยายเวลาวิ่งรถค่ะซึ่งปัจจุบันก็ถือว่ายังมีข้อจำกัดทั้งเรื่องระเบียบอำนาจท้องถิ่นแล้วก็งบประมาณค่ะ ค่ะจากที่ได้เห็นนะคะจะเห็นว่าทั้งระดับท้องถิ่นแล้วก็จังหวัดเนี่ยก็พยายามหาคำตอบสู่การแก้ไขค่ะซึ่งผ่านการเก็บข้อมูลอุบัติเหตุรวบรวมกันเก็บข้อมูลค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งแก้ได้ทั้งเรื่องของคนรถถนนแล้วก็พฤติกรรมค่ะ คุณโสพลสุวรรณรัตน์อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะที่คลุกคลีกับปัญหาอุบัติเหตุมาหลายปีก็บอกว่าภูเก็ตเป็นเมืองที่สร้างรายได้ค่ะปีหนึ่งเนี่ย500,000 ล้านบาทขณะที่งบประมาณภูเก็ตปีหนึ่งมีเพียง170 ล้านบาทซึ่งถือว่าน้อยค่ะกับการแก้ปัญหาจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเพื่อร่วมกันออกแนวทางแก้ไขค่ะ
Safer Road Foundation นะครับ รวมกับทางโรตารี่ก็ได้มามอบ barrier และ อุปกรณ์ทางความปลอดภัยทางถนนมาให้ด้วยทางภาคเอกชนเองจะมอบถนนบ้างนะครับซื้อที่ดินบริจาคเป็นถนนบ้างก็ทำให้มีการขยายไหลทางออกไป ไฟส่องสว่างนะครับก็แก้ปัญหาอย่างเช่นที่อนุสาวรีย์ซึ่งเดิมมีแต่เสาไฟต้นใหญ่ไอแมสใหญ่ไม่มีไฟส่องสว่างตอนนี้ก็ส่องสว่างเรียบร้อยแล้วนะครับ
Years, there's been 35, 36 deaths just on the U-turns alone and 380 fatal accidents.
ผู้แทน Safer Road Foundation ประจำประเทศไทยบอกว่าในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเราสูญเสียชีวิตมากกว่า 3,000 คนค่ะ โครงการ Safer Road ก็มีส่วนร่วมในการคลี่คลายปัญหานี้นะคะ และมองว่าอุปกรณ์ความปลอดภัยบนถนนที่ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ คุ้มค่ามากค่ะที่จะลดการสูญเสียได้อีกกว่า 30% ขณะที่คุณหมอวิวัฒน์นะคะก็ย้ำค่ะว่าการแก้ปัญหาอุบัติเหตุโดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตคือเรื่องที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกันโดยไม่ต้องคำนึงว่าใครต้องเป็นคนดำเนินการลองไปฟังเสียงคุณหมอดูกันค่ะ
เรื่องของการแก้ปัญหา ในเรื่อง road safety เนี่ยปัจจุบันความคิดหลักของระดับโลกเลยเนี่ยคือเป็นความรับผิดชอบของทุกภาคส่วน เราไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของตำรวจ เรื่องนี้เป็นเรื่องของแขวงการทาง แต่เป็นเรื่องของคนทุกคนในสังคม ที่ต้องเข้ามาช่วยกัน ขยับตั้งแต่ท่านระดับบุคคลก็ขับรถระมัดระวัง มีวินัยเคารพจราจรในภาคส่วนของการทำงานเรื่องถนนนะเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเรื่องยานพาหนะนะรวมภาคนโยบายต่างๆ เหล่านี้ต้องช่วยกันอย่างแข็งขัน เพราะว่าปัญหาอุบัติเหตุทางถนนประเทศไทยเราเนี่ย ถือว่าสาหัสสากรรจ์มาก
ค่ะจากรายงานวิจัยที่ทำไปนะคะก็จะพบว่าถ้าหากเราลดอุบัติเหตุได้เนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนกลับมาถึง 43% เท่ากับว่าลงทุน 1 บาทได้คืนกลับมา 34 บาทเลยค่ะคุณรุ่งโรจน์
นอกจากภูเก็ตก็ยังมีอีกหลายจังหวัดที่เป็นเมืองหลักเมืองรองนะฮะที่รัฐบาลพยายามโปรโมทเรื่องของการท่องเที่ยวที่
ค่ะ
น่าสนใจถ้าจะนำโมเดลเรื่องของการนำ Data แล้วก็นำข้อมูลนี้ไปพัฒนาเพื่อที่จะนำร่องนะฮะเพื่อที่จะวางรากฐานของระบบป้องกันอุบัติเหตุในประเทศให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอนุสามากนะครับ